ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าหน้าหน้านักตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับบ่าวแฟรงกี้คือเก่านะครับผมเนาะ วันนี้พาพี่น้องมาตกปลาครับผมทางบรรยากาศนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังลงเบ็ดครับผมกำลังอยู่ลงเบ็ดนะครับเนาะ เหยื่อมื้อนี้ก็ ใส่เหยื่อสูตรเก่าครับผม สูตรเก่าเนาะ แต่ว่า อ่าผมจะใส่เป็นทางด้านกุ้งนะครับเนาะ กุ้งมาเกาะนะครับเดี๋ยวเราไปเมืองกุ้งกันครับ ผมใส่เป็นกุ้งฝอยนี่แหละครับผม กุ้งฝอยเนาะ กุ้งฝอย ตัวเป็นๆนะครับเนาะเตียนอยู่เนาะไปซื้ออยู่ตลาดมาไปเช้าครับผม เดี๋ยวมาเมืองกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะ เราแฝงมา ตกปลานิ่นนะครับเนาะว่าสิเป็นจังไดครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมครับ ครับผมตอนนี้ก็ ตีลงไปหลังหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ตีลงไปหลังหนึ่งแล้วครับตีลงไปเมื่อกี้เนาะว่าสิเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ อ่าตอดแล้วครับตอดแล้วครับเพิ่งตีแล้วครับผม เมื่อกี้เนาะ กำลังตอดนะครับไม่รู้ว่าเป็นปลายังนะครับผม เดี๋ยวลงเบ็ดกันต่อเลยครับอ่าอ่าต่อแล้วครับ ลากขึ้นมาติดนิดนึงนะครับเนาะปลาก็เลยหลุดนะครับ แต่ก็กินเกลี้ยงนะครับผมเนาะ กินเกลี้ยงเลยครับ กินแล้วครับพี่น้องดึงแล้วครับดึงแล้วครับ รู้ว่าปลายังนะครับ เดี๋ยว อยู่เดี๋ยวว่ามันโตปลากันนะครับว่าปลาอย่างเนาะ เป็นทั้งด้านปลาเก๋นะครับ เนี่ยครับ เป็นทั้งด้านปลาเก๋ที่เข้ามากวนปลานิ่นนะครับผม นี่ครับ หลังแรกอะลงแป๊บเดียวครับผมเนาะ ปลาเก๋มากินก่อนคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวตีลง สองหลังนะครับเนาะหลังแรกตีลงไปก็กินแล้วนะครับเมื่อกี้ ครับพี่น้องมันหันก็ ถือขึ้นมาใส่สวยนะครับเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับโอ้เสียดายครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผมเมื่อกี้นี่ก็ถือใส่งามเลยเนาะครับเนาะ บ่ได้ ถ่ายให้พี่น้องเมืองเลยนะครับเนาะถือใส่งามย่ำเลยเนาะครับ เอาเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผมว่าสิเป็นยังไงนะครับกำลังเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับเนาะ ถือสองหลังพร้อมกันนะครับพี่น้อง ก็ใส่ งามจักหน่อยครับผม อยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่ครับอยู่ ปลาหยังบ่รู้นะครับเนาะ อยู่ครับอยู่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  โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับโอ้ยเหี้ยเอ้ยพี่น้อง ปลาดูครับผม โอ้ย คือปลาโดใหญ่ครับพี่น้อง โอ้เสียดายครับกัดตะกร้อขาดหมดเลยเนาะพี่น้อง สายหลีดหน่อยครับผม โอ้เสียดายครับ ครับพี่น้องหลังจากช่วงบ่ายก็เริ่มล้มแห้งเนาะครับเนาะ เริ่มล้มแห้งแล้วครับ กับเฮีย บ่าวแฟรงกี้แล้วพี่น้องเฮียเมดแล้วครับผม ประมาณเที่ยงเนาะครับเนาะประมาณเที่ยงครับ เฮียเมดแล้วเนาะ หลังจากพลาด อ่าของเงี้ยไปเนาะพี่น้องเนาะโอ้เสียดายครับครับสายหนาหน่อยเนาะครับเนาะ ผมคิดว่า ปลาสวายสีบ่เข้ามาเนาะครับเนาะปลาใหญ่สีบ่เข้ามานะครับผม ก็เลยใส่สายหนาเป็นสาย สิบปอนด์เนาะครับเนาะสายสิบปอนด์นะครับประมาณสิบปอนด์สิบห้าปอนด์ครับเป็นสายหนาเนาะครับเนาะ เผอิญตัวใหญ่เข้ามาครับผมประมาณ ห้าโลหกโลได้นะครับผมเนาะเพราะว่าสู่สู่มือคักนะครับ ขนาดนี้ตัวใหญ่เติบแล้วครับเห็นหัวโตเนาะ เดี๋ยวไปเมืองป่ากันครับว่า เขาได้หลายบ่เนาะเครื่องมือครับผม มาเจ็ดโมงเกือบเก้าโมงนะครับเนาะ เจ็ดโมงเกือบเก้าโมง ก็ได้ป่าอยู่เนาะครับเนาะในปลานิ่นพร้อมแล้วครับพี่น้องปลานิ่น ปลานิ่นสองตัวแล้วครับผมขาวหมดแล้ว แต่ได้ได้แต่มาเศร้าเลยเนาะครับเนาะตอนบ่ได้ทายนะครับตอนกินเขานะครับผม ปลาก็ได้หลายครับผมเนาะนี่ปลานิ่นนะครับเนาะ ปลานิ่นก็ตายแล้วพี่น้องแข็งเลยครับ ใส่งามอยู่เนาะครับเนาะปลานิ่น ปลาเกก็ใส่สวยครับผมปลาเกหรือปลากระมังเขาเนาะครับเนาะ ได้หลายเติบครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเขามารอรุ่นช่วงท้ายกันนะครับเนาะว่า สิเป็นจังใดนะครับผมเนาะเฮียสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจังใดนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับผมพี่น้อง ก่อนสิกลับกะ อ่าได้เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับเนาะ ได้ปลากระมังหรือปลาเก๋เฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาอีกตัวนึงนะพี่น้อง แต่สีกำลังไข่พร้อมครับผมใส่งามๆพี่น้องเอ้ย ปิ้งแซ่บๆกับตำบักหุ่งครับ เบ็ดก็เหลืออยู่สี่หลังเนาะพี่น้องเนาะผมก็เริ่มทยอยเก็บแล้ว จักหน่อยแล้วเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็น่าสิไข่ครับผม ใส่กำลังงามๆครับ ปลาเขาก็เริ่มตายหลายครับผม ปลานิ่นกับปิ่นทองแล้วครับ อ่าผมจะได้เก็บเบ็ดครับพี่น้องบาดนี้เนาะเดี๋ยวมาเมืองป่าตอนเอาขึ้นมากันครับว่าสิได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ ครับบาดนี้พี่น้องเอามาเมืองป่ากันครับหลังจากที่เก็บเบ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผลงาน เครื่องมือนะครับผมเนาะผลงานเครื่องมือของบ่าวแฟรงกี้มือนี้เนาะพี่น้อง กับเงีย เงียสูตรที่ลงให้พี่น้องเมืองนะครับเนาะ เงียสูตรที่ลงให้พี่น้องเมืองครับ เนี่ยครับพี่น้องเห็นกันบ่ งานพี่น้องบ่เห็นเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ปลานิ่นนะครับผมปลานิ่นถือแต่มาเศร้าแล้วเนาะครับเนาะ ปลานิ่นก็ปลา อ่าปลาเกนะครับผมบ้านผมเอิ้นปลาเกนะครับ แต่ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นปลากระมังนะครับเนาะปลากระมัง ครับ นี่แหละครับผม ใส่สวยๆครับผม อ่าเครื่องมือนะครับผมเนาะเครื่องมือนะครับมือนี้เนาะ เราแฟงไม่ได้มาเรียนเต็มมือนะครับผมเงียเงียหมดนะครับนี่ครับล้างทางเรียบร้อยแล้ว ครับผมกะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมบาวเฟงกี้กะสิขอตัวลาพี่น้องนะครับลาหนาหน้านะครับผมไปก่อนนะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับผมอ่าขอบคุณนะครับผมสำหรับการรับชมและติดตามบาวแฟงกี้ตลอดเรื่อยมานะครับเนาะ เดี๋ยวบาวแฟงกี้สิเฮ็ดหยังแจก เอฟ ซี นะครับผมเนาะกะรอติดตามนะครับผมเนาะว่าบาวแฟงกี้สิเฮ็ดอิหยังแจก เอฟ ซี นะครับเนาะ กะกำลังคิดอยู่ครับว่าสิเฮ็ดอิหยังนะครับแจก เอฟ ซี ครับ อ่าเนี่ยนะครับผมผลงานนะครับเนาะปลานิ่นก็ใส่สวยนะครับเนาะ ปลานิ่นใส่สวยสองตัวครับครับผม อ่ามื้อนี้ก็ ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับเพราะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะที่ได้เดินทางกลับบ้านครับผมเนาะลมก็ แห้งจักหน่อยนะครับผมเนาะก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม